สวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะครับ ขณะนี้ผมได้เดินทางมาที่ จังหวัดหนองคาย นะครับมาที่ฟาร์ม ชื่อฟาร์ม บริษัทปารินฟอเรสต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องผักไฮโดรโปนิกนะครับแล้วก็เป็น ผลิตภัณฑ์พืชออร์แกนิกนะครับ ในฟาร์มนี้ จะทำการผลิตผัก ออร์แกนิก นะครับแต่ในส่วนหนึ่งนะครับ เจ้าของบริษัทก็คือคุณดินก็ได้ อยากจะได้มีถั่วงอกเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งธุรกิจนะครับผมก็เลยมาตรวจสอบ ว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ ครับเบื้องต้นผมจะให้ท่านดูก่อนนะครับ ก็ ทาง owner หรือเจ้าของฟาร์มบอกว่า อยากจะได้ถั่วงอกเบื้องต้นนี้อยู่ที่วันละ 1,000 กิโลวันละ 1 ตันนะครับ แต่ให้อาจารย์ woody มาตรวจสอบก่อนนะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเป็นความรู้นะครับ ข้อที่1นะครับจะทำถั่วงอกวันละ 1,000 กิโลแต่ปั๊มน้ำ มีแค่ปั๊ม 1 แรง นะครับข้อที่2ท่อที่เดินไว้ทั้งหมดพร้อมโซลนอยด์ตรงนี้นะครับ เป็นท่อทั้งหมด เป็นท่อ1นิ้วทั้งหมดนะครับ เป็นท่อ1นิ้วทั้งหมด เดินเข้าไป แล้วก็โหลดลงมา4หุ่น นะครับ แล้วก็เอามาเรียงไว้ตรงที่ฐานรองรับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือกระบะถั่วงอกเทวดาที่ทางคุณลินสั่งมาก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูแล้วผมจะอธิบายฟังนะครับนี่คือที่ ความเข้าใจผิดของผู้ติดตั้งนะครับ แท้งน้ำ นะครับอยู่ที่800 ลิตรนะครับ2แท้งนี้ก็
ตรงนี้เป็นตู้
1,600 ลิตรควบคุม นะครับ ตู้ควบคุมตรงนี้พร้อมกับ timer แล้วก็ ระบบ safety ทุกอย่าง พร้อม overload โอเคนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ในส่วนที่ผมอธิบายมาทั้งหมดใช้ไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ดูไว้เป็น ตัวอย่าง การทำถั่วงอกมันเป็นความรู้เฉพาะทาง นะครับคนที่มีความสามารถในการทำระบบน้ำ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำระบบน้ำ ผัก ทุกอย่าง แล้ว นำมาใช้กับถั่วงอกได้นะครับไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับเพราะว่าถั่วงอกเป็นพืชพิเศษ ถ้าเป็นสัตว์ถั่วงอกนี้ก็จะเหมือนกับ ลูกอ๊อดนะครับเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำประมาณนั้น นะครับสรุปแล้ว อันนี้ก็คือเป็นภาพ before นะครับ ผมจะให้ท่านดูตรงนี้ นะครับถือว่าใช้ไม่ได้นะครับเราต้องมีทำการแก้ไขระบบน้ำทั้งหมด เดี๋ยววันที่ทำเสร็จ ผมก็จะนำความรู้มาให้ท่าน ได้รับรู้นะครับแต่โครงสร้างดี นะครับที่วางดีทุกอย่าง แต่เพียงแต่ว่าระบบน้ำยังไม่เพียงพอเท่านั้นเอง ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามหวังว่าจะได้เป็นความรู้ สำหรับผู้ที่อยากจะทำถั่วงอกนะครับ